ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าปกเกมของ Roblox นะ ทีนี้นะครับผม ผมก็จะมาเล่น Toilet Tower นะครับ นะซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูกันนะครับผมว่า ในการเล่นของผมเนี่ยสำหรับ โหมดใหม่เนี่ยทุกคนคิดว่าผมเนี่ยจะเล่นนานกันแค่ไหนแต่ ผมเนี่ยอาจจะเล่นไม่นานนะครับผมเพราะว่าผมต้องตัดฉากไปบางส่วนนะ ซึ่งเพราะฉะนั้นคุณอาจ จะไม่ได้ เห็นสิ่งที่น่าเชื่อ ถือหรือว่าสิ่งที่ คุณ ไม่เคยรู้ นั่นก็คือ คุณ ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ สามารถพลาดฉากเด็ดได้ แน่นอนว่า ทุกคนพลาดฉากเด็ดได้
ตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยมากที่สุดในเกม
เพราะบางทีผมอาจจะตัดฉากเด็ดออกไปโอ้โห เออ นั่นแหละ
นะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่า
สิ่งที่ผมพูดถึงอะ
แน่นอน damage จากหนึ่งพันเนี่ยไปหมื่นห้าถือว่าไม่ได้เยอะมาก
ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาอยู่ที่ โอ จี Map เรียบร้อย ทีนี้นะครับผมผมก็จะมาหาเพื่อนเล่นก่อนนะ ตัวแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้หรอก โอเคแล้วก็ไปกับเพื่อนกัน
เนี่ยสองร้อยแปดห้าแสนและแถม
ดูตัวคนนี้ก่อน เฮ้ย เอาว่ะ น่าจะไหวนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไปดูนะครับว่าผมเนี่ยจะหาได้ไหมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะไม่ได้กด sub เนี่ยฝากกด sub เลยนะครับขอบคุณมากเลยไม่ได้พูดกด sub กันมานานแล้วอ่ะทุกคนน่าจะลืมกันแล้วนะครับ เฮ้ยเกมที่ไหนเนี่ย
โอ้ตอนนี้ผมก็เออเออไม่มีใครวางเลยเหรอโอ้ผมเข้าอยู่คนเดียว วางมาก่อน ถ้าถามว่าผมมีตัวอื่นไหมไม่มี ถ้าพูดถึงตัวอื่นใน ถ้าเป็นตัวเปิดของผมก็น่าจะไม่มี โอ้คนนั้นวางครบตัวแล้ว ไม่เป็นไรครับทีนี้ผมจะเก็บเงิน ทีนี้เอ้ยมีคนวางกินเลเซอร์ เฮ้ยไหวครับไหวไหวไหวคนนี้มีกินเลเซอร์
จะตัดลายตาม ตามทั่วตาย สงสัยมานานแล้วว่าตัวเองหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนน้องอุดมนี่เอง เมื่อผมกินปิ้งย่างตอนทะเลาะกับแฟน อันนี้สุก ว่า คืออาการของผมเมื่อผม
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ
หา อย่าทำให้ผมผิดหวังครับเพราะผมอันตรายที่สุด เราติดตามวัน
วาง Spider Cog เลยนะ
จะกลาย เป็น รางวัลที่ผมแจกลำดับหนึ่ง
เดี๋ยวรอเงินครบก่อน
จะสู้เราที่กลายร่างเป็นน้องเทสลาได้เหรออะไรวะ คนกลุ่มเดียวที่จะร้องเพลง Happy Birthday ให้เราฟังทำไมเป็นนักร้องในวงร้านเหล้าล่ะวะ ขอผักด้วยครับได้ค่ะพูดเลยนะ กินหมดแล้วขอบิลด้วยครับได้ค่ะอ้าว bye bye มีคนไปต่อแถวเพื่อกินพิซซ่าเก้าเก้าเก้าแปดบาทโอ๊ยกินพิซซ่าแค่สองบาทเอง เพื่อนบอกร้อนอยากได้แอร์อ้างก็เลยเป็นแอร์โฮสเตสเพื่อนถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็น
เฮ้ตอนนี้เราก็วางแล้วเรียบร้อยครับ เก็บทีเดียวหมด
คนอื่นสักลายลาบูบูแต่ลาบูบูอะสัก
ว้าว
สงสัยมานานแล้วว่าตัวเองหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนน้องอุดมนี่เอง เมื่อผมกินปิ้งย่างตอนทะเลาะกับแฟน อันนี้สุก ว่า นี่คืออาการของผมเมื่อผม หาพิซซ่าอย่าทำให้ผมผิดหวังครับเพราะผมอันตรายที่สุด เราติดตามวันพรุ่งนี้ได้จะกลายเป็นวันที่มีรางวัลที่ผมแจกลำดับหนึ่ง
ว้าวมี
เราที่กลายร่างเป็นน้องเทสลาได้เหรอ
เลเซอร์
คนกลุ่มเดียวที่ร้องเพลง
เลเซอร์ก็มานะครับผมตอนนี้ตอนนี้เพิ่ง
ให้เราฟังเป็นนักร้องในวงร้านเหล้าแล้ววะ ขอผักด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะขอ
พูดเลยนะ
ตัดช็อต
หมดแล้ว
นี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นช็อตที่เล่นนานมากกว่าผมจะอัปเดต
ครับ อ้าว
ผมจะอัปเกรด
ต่อแถวเพื่อกินพิซซ่าเก้าเก้าเก้าแปดบาท
Spider Cog ได้หนึ่งครั้ง มันอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง wave นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่ผมจะได้อัปเกรด สักที มันก็ ถึงเวลาที่ผมจะได้อัพแล้วครับ เรียบร้อยอัพไป นี่นะครับผมนะเราก็สามารถอัปเกรด Spider Cog เป็นขั้นที่สองได้แล้ว แล้วผมจะวางตัวฟองกลางให้ตรงไปเลย วางผิดอีกแล้ว ผมว่าคุณระวังตัวผิด คือตอนนี้แบบ ผมก็พยายามหาคนที่เขามี Green Laser มาเล่นด้วยกัน เพราะว่า โหมดนี้จะเป็นต้องมี Green Laser นะ เพราะมันเหมือนไอเมเลยนะ แต่แค่มันเหมือนเอเลสมากกว่า คือด่านนี้เนี่ยใครเล่นผ่านแล้วบ้างนะครับผมโดยที่โซโล่นะ ก็อย่าลืมบอกผมด้วยเพราะว่าผมไม่เคยเล่นโซโล่นะ ใครเคยเล่นโซโล่แล้วผ่านบ้างก็เม้นกันหน่อยนะครับ ผมจะอ่าน ทุกคอมเมนต์เลยนะ มีหลายคลิปเลยที่ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วก็วันนี้กิจกรรมแจกตัวนี้นะครับแจกตัวนี้ Classic Camera Butter Cock อัปเกรดให้ Camera Toxic แล้วก็ตัวฟาร์มตังตัวนี้ นะครับ ผมแจกนะแต่ยกเว้นเอลคาเมล่าเออเอลคาเมล่าผมก็แจกแหละ คือผมมีเกียร์นะครับ บอกไว้ก่อน ของใครเนี่ย <laughs> เพราะว่าเกมมันเริ่มบั๊กแล้วนะ เออเกมเขาเริ่มบั๊กแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเล่นมาจนถึงที่สิบสองแล้วซึ่ง มันแหลกมากๆโอ้โห นี่คือแหลกมากเลยนะ คือแบบตอนนี้คือแหลกนะครับ ตอนนี้ผมแยกไม่ออกแล้วว่าของผมกับของเขาอ่ะ มันกดติดกับของเขาอ่ะ โอ้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ เริ่มติดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ซึ่งผมไม่มีเชื้อตั้งนะครับแต่ถ้าผมก็พยายามจะให้เป็นประโยชน์ที่สุด เดี๋ยวผมจะตัดช็อตไปตอนที่ประมาณเวฟไกลๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงเวฟที่สิบเก้าแล้วซึ่งผมก็ ผมก็ได้วาง toxic นะครับไม่ได้ ก็วิธีการเล่นกิจกรรมของผมเนี่ยก็คือ มีกฎอยู่ว่าคุณต้องส่งตัวให้ผมตั้งแต่ระดับ legend ขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ติดคุณมีโอกาสได้สองตัวนะครับ ถ้าให้ mythic ผมเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้สองตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากได้สองตัวก็ต้องส่ง mythic มาลองดูก่อนนะครับ เพื่อความแน่ใจแต่ ผมเอา mythic ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ mythic ที่ไม่ใช้แล้วเท่านั้นนะครับ ตัวตัวที่ยังใช้อยู่ไม่ต้องเอาให้ผมก็ได้นะแต่ถ้าอยากให้ผมก็ได้ครับ แต่ต้องเอา mythic หรือ legend ขึ้ ไปเท่านั้นนะครับ ผมจะรับแค่ legend เท่านั้นนะครับผม legend ขึ้นไปนะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ผมจะใช้แค่ตัว legend ขึ้นไปเท่านั้น พวกเอ่อ epic rare อะไรพวกนี้ผม ผมไม่ ผมผมไม่แจกให้นะครับ ผมจะเอา legend กับ ผมจะเอา legend ขึ้นไปครับ legend ขึ้นไปเนี่ยคือหมายถึง legend mythic godly ultimate อะไรพวกนี้นะครับ นะตั้งแต่ระดับ legend ไปเป็นต้นเลย ใช่แหละครับ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรม แล้วทีนี้ผมก็จะเฉลิมฉลองในคลิปหน้ากันนะครับผม หลังจากผู้ติดตาม ห้าร้อย sub เนี่ยผมก็จะเฉลิมฉลองอีกนะ ตอนนี้นะครับผมเราก็ มาค่อนข้างไกลอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าไม่ว่าอะไรผมจะขอตัดฉากนี้ไปอีกฉากหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไว้ไปประมาณ สี่สิบห้า แล้วเจอกันครับผม อ๋อเออใช่นะครับผมก่อนที่ผมจะตัดไปอีกฉากหนึ่งเนี่ยก็นี่นะครับผม godly แต่ไม่ใช่ของผมนะ คนคนนี้นะครับของคนนี้ ทำไมไม่รู้สามไวจัง แล้วก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกัน สี่สิบห้า เหมือนที่ผมบอกตะกี้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ยังไม่ถึง สี่สิบห้า ก็จริง แต่ตอนนี้ godly ได้ตันไปที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ damage ก็เยอะพอสมควรอ้อแล้วผมก็ได้วางตัวนี้ไปแล้ว ตัวใหม่นะ เรียบร้อยครับ แล้วผมก็จะวางเขา มันจะเป็นต้องวางครับ นี่คาเมล่าเดี๋ยวผมค่อยวางเพิ่มนะ คือตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับผมผมไม่สามารถอัดคลิปได้ยาวขนาดนั้น คือถ้าจะให้อัดตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมมันก็คงจะนานมากเลยนะ ผมไม่สามารถอัดเป็นชั่วโมงได้ครับ คือแบบไม่สามารถอัดเป็นชั่วโมงได้อะ คือเอาจริงๆนะครับผมนี่ก็เป็นแค่ part หนึ่งนะ เราเอามันไม่พอ ปึ๊บ ไปครับอีกตัวนึง ปึ๊บ ลองถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ถึงอยู่ พอไหวครับ ลงตรงนี้พอไหวอยู่ คือแบบผมอยากได้ซานต้าทีวีมากเลยนะตอนเนี้ย แต่คือแบบ มัน มันไม่มีอ่ะคือแบบ ราคามันแพงมาก แพงมากแบบแพงมากๆเลยอ่ะ คือราคามันอ่ะนึกดูดิครับทุกคนแม่งคือแบบโคตรแพง แพงแบบแพงเวอร์เลยอ่ะ ตอนนี้นะครับผมพวกตัวเดินเนี่ยมันจะทำให้เราสับสนนะครับผมถ้าเราวาง ก็คือเดี๋ยว มันจะวางเยอะไม่ได้นะ ผมไม่อยากวางเยอะมันสับสน เดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนที่สี่สิบห้านะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆแล้ว เอ่อทุกคนครับเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าจะแหลกนิดหน่อยซึ่ง ว้าว ล็อกเก็ตออกมายาวๆเลยโอ้ยสไปเดอร์ก็จัดการนะครับ รวดเดียวซึ่งก็ตอนนี้ godly ตันแล้วสองตัวนะครับ ก็เริ่มไหวแล้ว ผมมีหวังว่าจะไหว ผมเชื่อใน ตัวของผมเองนะครับ ผมเชื่อในตัวผมครับว่าเราต้องไหว ซึ่งผมก็จะวางให้มันเยอะขึ้นนะ แต่ผมยังไม่สคริปต์แล้วกัน เพราะตอนนี้มันเริ่มหนักแล้ว มันก็เริ่มหลุดใจแล้วครับ ซึ่งตอนนี้คนในเซิร์ฟก็เหลือแค่ไม่กี่คนนะครับผมที่เหลือผมกับ คนที่มี godly นะ ตอนนี้ลำแสงมาทุกสีครับ สีแดง สีม่วง สีฟ้ามาครบครับ น่าจะเหลือสีเหลืองแฮะ น่าเสียดาย ซึ่งตอนนี้เราก็ใกล้จะจบคลิปแล้วผมจะขอไปตอน ผมจะวาร์ปไปตอนที่ห้าสิบเลย ทุกคนผมเจอ Evil Wave Evil Wave เข้ามาว่ะได้ มาไงเนี่ย โอ้โห Evil Wave ไหวไหมไหวไหม Evil Wave ไหวอยู่แล้ว แม่ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวเลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมเลือดบอสก็เหลือนิดเดียวเรียบร้อยครับผม แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโหมดนี้ซึ่งเรียกได้ว่าหลุดมาค่อนข้างไกล โอ้โห แหมหลุดมาไกลจริงๆ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมนะ ก็ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมในตอน เอ่อกลางๆคลิปเนาะ ก็นะครับผมขอลาก่อนนะครับผมทุกคน